สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การเรียนหน่วยที่สามในตอนนี้ เกี่ยวกับเรื่องของการวิเคราะห์รายการค้า การวิเคราะห์รายการค้าสำคัญนะครับ มันมีหลักและปัจจัยในการเรียนอยู่ สองสามอย่าง นะครับนะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ สาระในการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนนี้คือ หนึ่ง เรื่องเอกสารประกอบทางการบัญชีว่ามีอะไรบ้าง สอง การวิเคราะห์รายการค้า เอกสารประกอบการวิเคราะห์ นะครับ เอกสารประกอบการวิเคราะห์มีอะไรบ้าง เราไปดูกันนะครับ เอกสารประกอบการวิเคราะห์นะครับ เอกสารในการประกอบการวิเคราะห์บัญชี หมายถึงเอกสารที่เกี่ยวข้องกับ กิจการค้า นะครับ ในรูปแบบของตัวเงิน นะทั้งภายในและภายนอก แล้วก็เอกสารที่เราประกอบการลงบัญชีนะครับ จะต้องเก็บเอาไว้นะครับ จะต้องเก็บเอาไว้อย่างน้อย ห้า ปีนับตั้งแต่วันปิดบัญชี นะครับ ฉะนั้นคือต้องเก็บเอาไว้เราไม่สามารถที่จะทิ้งมันไปไหนได้ นะครับ เอกสารประกอบบัญชีนะครับ เอกสารประกอบทางการบัญชีมีแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกันนะครับหนึ่งเรียกว่าเอกสารที่ออกให้กับบุคคลภายนอก เอกสารประเภทนี้นะครับเป็นเอกสารที่กิจการจัดทำขึ้นเพื่อออกให้กับบุคคลภายนอก เช่น ใบสำคัญรับเงินหรือใบเสร็จนั่นเลยครับ ใบสำคัญจ่ายเงินนะครับนี่เห็นไหมใบเสร็จ ใบกำกับภาษี ส่วน เอกสารที่รับจากบุคคลภายนอกนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ ใบส่งของใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีเช่นเดียวกันครับ มีเข้าก็ต้องมีออกนะครับ และก็สามเอกสารที่จัดทำขึ้นเพื่อใช้ในกิจการ นะครับ ใช้ในกิจการคือเราจัดทำขึ้นมาเอง แต่ต้องเป็นเอกสารสำคัญนะครับ เช่นใบเบิกเงินเดือนล่วงหน้า ใบเบิกวัสดุ ใบเบิกค่ารถรับจ้างอะไรพวกนี้ที่เป็นการภายใน นะครับ นี่เอกสารที่เกี่ยวข้อง นี่คือหน้าตาของเอกสารครับ เอกสารที่จะมาลงบันทึกบัญชีได้นะครับ เอกสารที่จะมาลงบันทึกบัญชีได้เนี่ย นะครับ ความสำคัญดูให้ดีนะครับ นี่ครับ ต้องมีที่อยู่ เห็นไหมครับ มีเบอร์โทรศัพท์ วันที่ เห็นไหมครับ ออกให้ใคร เห็นไหมครับ ออกให้ใคร อ่า และมีรายการอะไรบ้างอยู่ด้านล่าง แจ้งให้ละเอียด นะครับ ต่อไป นี่เป็นเอกสารอีกชนิดหนึ่งที่เราเคยเห็นกันอยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างแรกเราไม่เคยเห็น แต่นี่เราได้เห็นเป็นประจำวัน โดยเฉพาะคนอยู่กรุงเทพ นะครับ พอดีอาจารย์อยู่ภาคใต้ นะครับ คนอยู่กรุงเทพ อย่างเช่นการเดินทางพิเศษแห่งประเทศไทยอย่างเงี้ย อ่า พวกรถ บี ที โอ บี ที เอส อะไรนะ สังเกตดูนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเลขที่ผู้เสียภาษี เห็นไหมครับ สำคัญนะครับ ถ้าไม่มีเลขที่ผู้เสียภาษีนะครับ เราไม่สามารถเอามาบันทึกบัญชีได้นะครับ เราไม่สามารถเอามาเป็นเอกสารประกอบบัญชีได้นะครับ ต้องจำในส่วนนี้ไว้ด้วย นะครับ แล้วก็นี่เช่นอย่างเช่นสถานีเติมน้ำมันนะครับ และนี่ก็ร้านเครื่องเขียนรู้จักกันไหมเอ่ย บี ทู เอช นะครับ ต่อไปเอกสารอีกตัวหนึ่งนะครับ เรียกว่าใบเบิกวัสดุ เอกสารที่จัดทำขึ้นในกิจการนะครับ เรียกว่าใบเบิกวัสดุ อันนี้จัดขึ้นเป็นการภายในก็ไม่มีอะไรมาก มีวันที่ใครเบิก เบิกอะไรไปบ้าง เนี่ย ผู้เบิก ใครเบิกแล้วก็ใครจ่าย ผู้อนุมัติคือใครนะครับ ต้องดูให้มันชัดเจนนะครับ ต่อไปนี่คือหัวใจเมื่อกี้เราดูเรื่องเอกสารไปแล้วนะครับ ตอนนี้คือการวิเคราะห์รายการค้า การวิเคราะห์รายการค้านะครับ รายการค้าที่เกิดขึ้น อะไรคือรายการค้า อะไรไม่ใช่รายการค้า ต้องทราบตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่ใช่รายการค้า เราไม่บันทึกบัญชีนะครับ รายการค้า business transaction หรือ accounting transaction หมายถึงรายการค้าที่เกิดขึ้นในกิจการก่อให้เกิดการโอนเงิน เห็นไหมครับ โอนโอนเงินอะไร โอนเงินกับบุคคลภายนอกหรือกิจการภายนอก เราต้องนำมาบันทึกบัญชี แต่ถ้ารายการที่ไม่ใช่รายการค้า non business transaction หรือ non accounting transaction หมายถึงรายการที่เกิดขึ้นในกิจการค้ามิได้ก่อให้เกิดการโอนเงินจำเอาไว้ ถ้าไม่โอนเงินไม่ต้องบันทึกบัญชีนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเรียกว่าการวิเคราะห์รายการค้า transaction analysis การวิเคราะห์รายการค้าหมายถึงอะไร หมายถึงการพิจารณารายการที่เกิดขึ้นในกิจการค้า ว่ามีผลกระทบต่ออะไรครับ จากบทที่แล้ว สินทรัพย์หนี้สิน ส่วนของเจ้าของ ถ้ามันกระทบสามอย่างนี้นั่นคือรายการค้าครับ นั่นคือรายการค้า เราต้องมาบันทึกบัญชี ถ้ากระทบเพียงแค่ตัวเดียวไม่เป็นไร ถ้ากระทบเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ นั่นไม่ใช่รายการค้า มันต้องกระทบทั้งสองตัวหรือสองด้านทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมอ่ะ ก็เพราะว่าเราเรียนระบบบัญชีคู่สองด้านต้องเท่ากันสองต้องมีเธอมีฉัน มีเรานะครับ มีเองมีค่าอะไรประมาณนี้นะ นี่คือหัวใจหลักที่เกี่ยวข้องกับรายการค้า อยากจะให้พวกเราได้ขอให้จำนะครับ ถ้าไม่จำตรงนี้มันก็วิเคราะห์ไม่ได้จำหลักการก่อนนะครับ นี่คือหลักการห้าข้อแปดข้อ ไอเนี้ยเราไม่ค่อยได้เจอหรอกครับ นานๆเจอทีนะครับ เนี่ยตรงนี้ที่อาจารย์วงไว้เนี้ยนานๆเจอที แต่ห้าข้อนี้เจอประจำครับห้าข้อนี้เจอประจำแล้วห้าข้อเห็นไหมครับที่อาจารย์ทำสไลด์ขึ้นมาตัวอย่าง อย่างเช่นก็บอกว่าหนึ่งสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์ลดสินทรัพย์เพิ่มสินทรัพย์ลดยกตัวอย่างรายการค้าเช่น ซื้อรถจักรยานยนต์เป็นเงินสด สินทรัพย์ที่เพิ่มคืออะไรรถจักรยานยนต์ สินทรัพย์ที่ลดคืออะไร เงินสดที่เราจ่ายออกไปเห็นไหมครับ สินทรัพย์เพิ่มหนี้สินเพิ่มเช่นซื้อตู้เก็บเอกสารเป็นเงินเชื่อ สินทรัพย์ที่เพิ่มคืออะไรครับตู้เก็บเอกสารไงครับ หนี้สินที่เพิ่มคืออะไรครับก็เราไม่จ่ายเงินเขาอะก็เป็นเจ้าหนี้ เจ้าหนี้ก็คือเงินเชื่อนะครับทางบัญชีก็เรียกว่าชื่อบัญชีเจ้าหนี้นะครับ ต่อไป สินทรัพย์เพิ่มส่วนของเจ้าของเพิ่มเกี่ยวข้องกับรายการค้าประเภทไหนครับเจ้าของกิจการนำเงินสดมาลงทุนเงินสดเป็นสินทรัพย์มาลงทุนสินทรัพย์เพิ่มขึ้นทุนคือส่วนของเจ้าของเห็นไหมครับส่วนของเจ้าของเพิ่ม เห็นไหมครับต่อไป ข้อที่สี่นะครับ